ไปต่อที่สายคุณสุกฤตานะคะ จากจังหวัดสกลนครค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุกฤตาคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ ลำบากเรื่องอะไรอยู่คะ
ถามเรื่องอะไรครับเนี่ย
เรื่องน้ำนะคะคุณอา
อืมโอ้น้ำ
ต้องการ น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร
เดี๋ยวทีมงานขึ้นภาพมานิดนึงแกทักผมเข้ามาทาง Facebook นะอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่208ค่ะ
หมู่ที่
หมู่ที่17
ตำบล
ตำบลนาหัวบ่อ
นาหัวบ่ออำเภอ
อำเภอพันนานิคม
พันนานิคมค่ะ
พันนา
พัน นา
พันนาเนาะ
พร
มันจะมีพัฒนานิคมพนา
นา
พันนานิคม
นิคมนิคมพัฒ
พันนา
ค่ะ
นะพนานิคมนะ
จังหวัดสกลนครนะคะ
จังหวัดสกลนครเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม มีหนุ่มสกลนครอยู่ในห้องนี้เปล่า มีไหมแกน
อยู่ไม่อยู่ อยู่ไหมน้องแกน
ฮะ แกน หนุ่มสกลนครนะ อยู่ในห้องส่งเราไม่มีแกนแกนไม่ได้อยู่วันนี้นะครับน้องแกน นี่ภาพบ้านเนาะที่ส่งมาให้ดูนะ
ใช่ค่ะ
อืม เห็นมะละกอเชียวตรงนี้
มีมะละกอสุกนะส่งมาหน่อยนะลูกนี้ลูกสุกนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> จงใจถ่ายสามลูกนี้สุกเลยแล้วเก็บไปยังเนี่ยสามลูกเนี้ย
แก้วรักค่ะมีมะปรางด้วยนะคุณอา
เก็บแล้วนะ
โอ
มะปรางมะยงชิ้ด
น้อย
โอ้มีครบบริบูรณ์มากเลยนะ
โอ้ ใช่ใช่เขา
มีค่ะแต่
ดินน้ำ
ตั้งใจ
ค่ะ
ทำกินน่ะ
ไม่มีน้ำ
อือหือ
ปัญหาคือไม่มีน้
มีดินแต่ไม่มีน้ำ
ค่ะ
ำและมีแหล่งน้ำไม่มีแม่น้ำอะไรอยู่บ้างไหมที่เราอยู่เนี่ยครับ
แหล่งน้ำไม่ใกล้เลยค่ะ
ไม่ใกล้เลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วใช้น้ำยังไงอะคะทุกวันนี้
ซื้อน้ำค่ะซื้อน้ำ
โอ้ย
ประปามีไหม
ซื้อน้ำ มาใช้ประปาก็ไม่มีค่ะ
ไม่มีคือหมู่บ้านเรานี่ไม่มีน้ำประปาใช่หรือไม่
เคย ที่ในหมู่บ้านน่ะมีน้ำประปาทีนี้ว่าทางเทศบาลเขาบอกว่าทำให้ไม่ได้เพราะว่า ติดที่ผู้ใหญ่
เอา
ทำไมอะ
ทำไมติดเรื่องอะไร
ติดที่ผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่ คือเขามีประปาของเขาที่ดูแลในหมู่บ้านแต่ทีนี้บ้านของหนูเนี่ยมันจะห่างจากหมู่บ้านอ่ะ3 กิโลนะคะคุณอา
โอ้อยู่ไกลก็เลยวางท่อมาไม่ได้นะ
ไกลแต่ มันก็ไม่ได้มีหลังเดียวแต่ทีนี้ว่า คนอื่นเขา ก็พอมี มันก็เลย <laughs> มันเหมือนเรา
ก็เข้าใจ 3 กิโลไม่น้อยจะเอางบมาวางท่อประปามาเนี่ยก็เข้าใจข้อจำกัดของทางเทศบาลเขาด้วยเราอยู่ในเขตเทศบาลใช่หรือเปล่า
อืม
ใช่ค่ะ
เอาละ ทีนี้ที่ถามที่โทรมาที่
แต่เขา บอกว่างบมาแล้วนะคะคุณอา
ค่ะ
อันนั้นเดี๋ยวปล่อยไปผมไม่ไปต่อเรื่องประปาที่จะใช้นะอันนั้นก็
ค่ะค่ะ
อันนี้เพราะว่าคุณก็ไม่ได้ขอเรื่องนี้มาแล้วก็ถ้าดูว่าเคยขอไปแล้วเขาก็ทำแล้วก็ให้รอยเข้ามาตามนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาที่ขอมาก็คือว่าต้องการน้ำเพื่อการเกษตรใช่ไหมอ่ะ
คือหนู ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อยากได้อะไรอ่ะครับ
อยากได้เป็นน้ำบาดาลก็ได้ค่ะ
น้ำบาดาล
ขุดสระไปแล้วหนูจะจริงๆหนูก็มันมีอยู่ก็คือว่าหนูอยากได้โครงการโคกหนองนาหรือไม่ก็น้ำบาดาลก็ได้ค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม แล้วขุดสระไปมีน้ำไหมอ่ะที่ขุดไปแล้ว
ที่ขุดไปแล้วมันตื้นนะคะคุณอามันก็ไม่ถึงน้ำ
อืม
มันไม่ใช่สิครับ
ไม่เจอน้ำไม่เจอ
ไม่ใช่ครับคำว่าขุดลึกและถึงน้ำมันไม่ใช่อะคงไม่ใช่ขุดแบบให้เจาะลงไปเอาน้ำใต้ดินคงไม่ใช่แต่เจาะขุดลึกขุดลึกเพื่อเก็บน้ำฝนนี่แหละมันไม่มีน้ำฝนลงมาเหรอ
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะไม่มีน้ำฝน
ฝนไม่ตกหรือยังไงหรือว่าตอนหน้าฝนนั้นตอนน้ำท่วมอ่ะไม่มีน้ำเหรอหรือแห้งหมดแล้ว
ไม่มีค่ะไม่มีฝนที่นี่ไม่ตกค่ะคุณอา
โอ
ที่อื่นท่วมแต่ที่
อืม
้
นี่ไม่ตกค่ะ
แรงด้วย
แสดงว่าแล้งด้วยแล้งใช่ไหมปี
แล้งแล้งค่ะ
น้ำท่วมไม่ถึง
นี้ท่วมทั้งอีสานแม่น้ำชีก็ท่วมกันท่วมแล้วท่วมอีกอะนะ
อันนี้ที่ดอน
ใช่ค่ะที่นี่แล้งค่ะ
อืมนี่เขาเรียกว่า
อืม
ที่นี่แล้งค่ะ
ธรรมชาติโหดเคยฟังเพลงนี้ไหม
ง่าย ไม่เคย
อืมท่วมแล้วท่วมอีกเนี่ยท่วมซ้ำซากอ่ะไอ้ที่อื่นก็ท่วมอะแต่ของแกเนี่ยปรากฏว่า
อันนี้แห้งแล้วแห้งอีก
เออของแกเนี่ยไม่มีน้ำไม่มีฝนตกลงมาก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เลยคือมีบ่ออยู่แล้วแต่ไม่มีน้ำฝนที่จะตกลงมาใช่ไหม
แต่น้ำไม่ลงมา
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีแหล่งน้ำอื่นที่จะผ่านเข้ามาด้วยเพราะไกล
เออ แล้วใครขุดให้อ่ะที่ผ่านมาขุดเองขุดเองหรือใครขุดให้
มีค่ะ ก็พอดีว่า คุณอาเพิ่นได้สระมาทีนี้เพิ่นไม่เอาเพิ่นมีน้ำอยู่แล้วเพิ่นก็เลยให้มา
และใช้สิทธิ์คนอื่นมาขุดในที่เราใช่ไหม
ที่ว่า ใช่ค่ะ
กว้างยาวเท่าไหร่
ไร่หนึ่งค่ะ
1 ไร่ลึกเท่าไหร่ครับ
อืม
ลึก2.50 เมตรค่ะ
จริงๆต้องขุด3 เมตร50ครับ
สองเมตร
โทษทีนะต้องขุด3เมตร60
ลึกมากเนาะ
ที่เขา
สูตรมันเป็นอย่างนี้ครับ
ได้ เขาให้แค่นั้นเขาให้2 เมตรครึ่ง
เออ เนี่ยคือขุดแล้วไม่รู้ ไม่รู้คือคนขุดเนี่ยขุดไม่รู้จักแต่ว่าขุด
ทำไมต้องขุดลึกขนาดนั้นนะคะ
ธรรมชาติเนี่ยนะน้ำเนี่ยขนาด1 ไร่เนี่ยนะขุดลงเนี่ยน้ำทุกวันมันจะระเหยวันละ1 เซน
อือหือ
ปีหนึ่งกี่วัน
365 วันหมดพอดี 365
365 เซนใช่ไหมวันละ1 เซนใช่ไหมเพราะงั้นต้องขุดให้ลึกกว่า365เซน
เออสาม ค่ะ อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มันจะได้มีส่วนน้ำที่เหลือและแต่ละปีเนี่ยนะ
มันจะได้เหลืออยู่ ก็จะมาเติมพอดี
มันจะเติมมาดีอันนี้แบบพูดแบบน้ำฝนไม่ตกเลยนะ
อือหือ
แต่ถ้าระหว่างปีฝนตกมันก็เติมอยู่ถูกไหม
ใช่
ผมว่าเจ้าหน้าที่เวลาขุดเจ้าหน้าที่ของรัฐเวลาขุดต้องรู้เรื่องด้วยนะ ไม่ใช่ฉันจะไปขุดฉันจะขุดแค่เนี้ยที่1 ไร่2
อือหือ
เมตรครึ่งโอ้ยมันตื้นไปอ่ะ
2 เมตรครึ่ง มันก็เลยไม่อยู่ทบปี
อยู่ไม่ถึงปีแต่ว่า
เออ น้ำไม่
อย่าว่าจะอยู่ถึงปีว่าปีที่แล้วน้ำไม่ฝนไม่ตกลงมาให้น้ำได้เก็บ
แค่เดือนเดียวก็ลำบากแล้วนะให้ว่า
ยังไงก็แห้ง
ค่ะ
4 ปีแล้วค่ะคุณอา
4 ปี
อยู่แบบไม่มีน้ำใช้ซื้อกิน
4 ปี
ใช่
ผมว่าค
เอา
ค่ะที่น้ำ
ุณยกที่ดินมาอยู่ที่ แถวแถวอยุธยาเนี่ย
น้ำเต็มพื้นที่
ฮะมาอยู่แถวอะไรนะที่ท่วม
บางบานบางบานเจ้าเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะ
บาง ไปอยู่ข้างบ้านของครูเมย์อ่ะ
<laughs> ขายที่สกลนครมาอยู่ คุณเมย์เจ้าเจ็ดเจ้าเจ็ด
ไปอยู่บางบานเจ้าเจ็ดดีไหมยกที่มาอยู่นี้ได้ไหมเอามาไหมเดี๋ยวผมมาหาคนไปยกให้
แลกกัน
ฮะ โอ้4 ปีอ่ะฝนไม่ตก
แรงก็ลำบาก
ง่ายกว่าไหมคะคุณอา
อ่ะตกน้อยๆ
แรงก็ลำบากท่วมก็ลำบากโอ้
ยก
อ่ะเอาอย่างนี้ไหนๆเราเป็นคนที่มีความคิดนะนี่เป็นคนที่มีความคิดมีความอ่านนะอายุเท่าไหร่เธอเนี่ย
โห
อายุ54ค่ะ
เออไปรวมเพื่อนบ้านครับไปคุยเพื่อนบ้านก่อการเลยก่อการดีนะไม่ใช่ก่อการร้ายนะ
<laughs> เพื่อนบ้านก็มีค่ะต้องการค่ะเพราะว่าหนูยื่นไปที่ว่าตอนนั้นก็ยื่นไปก็มี33ครัวเรือน
สกลนครเนี่ยพื้นที่สีแดงเยอะมาก่อน <laughs> ยื่นไปที่ไหนครับ
ยื่นไปทางเทศบาลตอนนั้นที่เมื่อ5 ปีที่แล้วนะคะ
ยื่นไป
ค่ะ
เพราะว่าต้องการน้ำใช่
เทศบาลเมื่อ5 ปีที่แล้ว ต้อง
ใช่
ยื่นให้เทศบาลเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสุกติตาเธอตอบตามที่ถามนะ
คือทีนี้ถ้า
เธอยื่นไปเทศบาลให้เทศบาลมาทำหรือ
ค่ะ ไม่เมื่อก่อนที่ว่าหนูก็ไปเรียรายชื่อของเพื่อนบ้านนะคะ ที่ต้องการน้ำนะคะ
เธอยื่นไปที่ไหนหน่วยงานไหนผ่านเทศบาลไปหน่วยงานไหนกรมทรัพยากรน้ำบาดาลหรือเปล่า
ตอนนั้นหนูไปขอน้ำประปาตอนนั้นหนูไปขอน้ำประปา
โอเคจบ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 เอา
อืม
อ่ะ
น้ำประปายกไว้ก่อนมันเอางี้เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้นี้น้ำบาดาลหนูต้องหากี่คนคะ
เออถามคำถามนี้แหละอยากตอบ
<laughs>
นะ
ต้องรวมกลุ่มกันกี่คน
เขาให้รวมพื้นที่จำนวนไร่
ค่ะ
จำนวนราย
จำนวนราย
นะครับ รายนี้ไม่เกิน8 รายรู้สึกอะไม่ใช่ไม่น้อยกว่า8 รายแล้วก็แต่ว่าจำนวนไร่มันต้องให้ได้สักประมาณ80ไร่อะไรเงี้ยนะ
8 ราย
อืม
แล้วก็จะมาขุดเจาะน้ำบาดาล
80ไร่โอ้สบายมากค่ะ
นี่ไงฉันชอบเธอตรงนี้แหละ เห็นเธอมีความตั้งใจเนี่ยจะช่วยให้เธอได้นะไม่ได้3 ปี4 ปีจะตามไม่เลิกอ่ะ
สบายมากค่ะ
คุณสุกฤต
เบื้องต้นเรา
8 ราย 80ไร่สบายมากค่ะ
เบื้อง
สบายมากด้วยอืม
ดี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  เบื้องต้นเนี่ยเราประสานทางสำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาล
ค่ะ
นะ ปรากฏว่าพอดีท่านติดภารกิจเดี๋ยวตามให้ นะครับให้ลงไปตรวจสอบที่พื้นที่แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่ว่า มันจะมีแผนที่น้ำอยู่นะครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขาจะมีแผนที่น้ำแผนที่น้ำหมายความว่าที่ไหนมีน้ำเนี่ยเขาจะรู้
อืม
แล้วเราไปเจาะปั๊บมันต้องได้น้ำ
ค่ะ
ไม่ใช่ไปเจาะอะไรไม่ได้
ค่ะ
อืม
เห็นไหม
ค่ะ
ค่ะ
เธอไปรวบรวมชาวบ้านมา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เธอทำตารางนิดหนึ่งนะทำตารางนิดหนึ่งนะเขียนด้วยลายมือนี่แหละ นะครับหรือพิมพ์ได้ก็ดีให้ลูกหลานทำให้
ค่ะ
ว่าเกษตรกรนางสุกฤตาชื่อนี้นามสกุลนี้อยู่บ้านเลขที่เท่านี้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
มีที่นาอยู่จำนวนเท่านี้ไร่ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ นายถนอมอ่อนเกตพลนะครับอยู่บ้านเลขที่เท่านี้ มีเบอร์โทรใส่มีช่องเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะ
ค่ะ
ใช้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะครับมีที่นาเท่านี้ได้รวมกันแล้วให้ได้พื้นที่ให้ได้จำ
ค่ะ ค่ะ
80 ไร่
นวนรายมากที่สุด ให้ได้จำนวนเนื้อที่ดินมากที่สุดแต่ว่าคำว่ามากที่สุด
80ไร่ขึ้น
แล้วแต่ให้ได้จำนวนรายมากที่สุดเนื้อที่มากที่สุดมันจะเป็นตัวที่เร่งรัดให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการให้
อืมจะเห็นความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง
บรรจุเข้าแผนงานโครงการ
โอเค
นะ โอเคไหมคุยแล้วเนี่ย
ค่ะ โอเค
ทีมงานจะไม่ต่ออธิบดีกรมน้ำบาดาลมาคุยหน่อยเหรอ เอาให้จบ ไปท่านอธิบดีก็ได้นะครับทางบาดาลในพื้นที่ท่านติดภารกิจอยู่แต่ตามให้นะตามให้นะเดี๋ยวตามให้นะ
ค่ะค่ะคุณอา
เอางี้นะจะได้ทำมาหากินได้นะชาวบ้านเดือดร้อนนะ
ค่ะ
อำเภอ
อำเภอพันนานิคมค่ะตำบลนาหัว
พรรณานิคม บ่อ
บ่อนาหัวบ่อ
เบอร์โทรศัพท์ของเธอเบอร์อะไรครับ ครับ เอาทวนอีกทีครับ
082-1311655
เอาอีกที
082ค่ะ
ครับ
1311655
ครับ ได้ครับเดี๋ยวเก็บเรื่องไว้ให้เดี๋ยวตามเรื่องให้นะแล้วก็ไปรวบรวมมานะรวบรวมมานะ
ค่ะ หนูส่งไปทางเฟซได้ไหมคะ
ไม่ต้องรวมมาให้ผมไปรวมถือไว้พอถือไว้เสร็จปั๊บเดี๋ยวผมจะต่อทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับเธอทางอากาศแล้วก็เดี๋ยวจะไปส่งกันเป็นเรื่องเป็นราวโอเคไหมรวบรวมไปรวบรวมก่อนนะ
อืม
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่ง
ค่ะ
Facebook มาให้ดูก่อนนะทำเสร็จแล้วนะ
อืมช่วยดูช่วยตรวจทานให้
ได้ค่ะได้ค่ะ
กี่วันเสร็จอ่ะไหนตอบสิ
ไม่เกิน1 อาทิตย์
อ่า
ดีมากผู้หญิงเก่งบัดหลังจะสักให้สมัครเป็นอบต.
<laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุกฤตา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องมีคนได้กินมะละกอแหละ <laughs> วนเป็น10 รอบเลยเนี่ยอยากกินขึ้นมาแล้วตอนนี้
คือผมชอบเขานะเขาดูสู้ชีวิตเลยนะ
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วก็ยังมีความรู้สึกไม่ทดท้อใจ
ไม่ไม่ไม่
สู้ขวาหนทางแล้วเดี๋ยวไปทำมาให้
อยากได้น้ำทำการเกษตรอยากจะทำโคกหนองนา
ค่ะ เป็นผู้หญิงแกร่งมากนะ
มีบ่อแล้วแต่ไม่มีน้ำมา4 ปีโอ้โห
โอ้โห อืม
น่าเห็นใจเนาะอยู่สกลนครนะ
รายการเราน่าจะมาตั้งแต่4 ปีที่แล้วเนาะ <laughs> จะได้ช่วยเขาได้
จริงๆสกลนครมันก็มีแม่น้ำอยู่นะสกลนครนะครับน้ำจากเทือกเขาภูพานลงไปแต่โน้นนะมันไปลงโน้นนะมันไปลงแม่น้ำโขง
อืม คนละอาจจะไปทางคนละอำเภอกัน
อืม นะ
ค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอติดต่อท่านอธิบดีนะคะ
เนี่ยครับ มันผมคิดว่าระหว่างที่ทำรถไฟฟ้ากับทำคลองให้ชาวบ้านเนี่ยมีน้ำใช้เนี่ยนะ อยากจะให้ทำน้ำก่อน
ไปให้ไปกระจายความเจริญให้กับชาวบ้านในพื้นที่ต่างเกษตรก่อน
เออดีครับดีฮะทีมงานต่อนะเพื่อจะได้คุยกันให้เขาเนี่ยแหละเขาจะได้ไปเริ่มต้นถูกฉันจะต้องทำยังไงเนี่ยทำวันนี้ทำให้คุณสุกฤตานี้สำเร็จนะวันนี้ต่อหาสักท่านหนึ่งมาตอบตรงเรื่องนี้หน่อย
อืม ใช่
นะครับ
ค่ะ
จะได้เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรช่วยเหลือชาวบ้านนี่แหละคือนโยบายแก้จน
ของจริงเลย
ใช่จะได้แก้แบบยั่งยืนถาวร
ภาคครัวเรือน
นะครับ
ค่ะ ท่านวินิตพร้อมแล้วนะคะท่านผอ.
ท่าน
สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต10นะคะอยู่ในสายกับเราแล้วคุณวินิตจันทรานนท์นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับเดี๋ยวทีมงานต่อสายคุณสุกฤตาเข้ามาอีกทีหนึ่งนะท่านครับ
ครับผม
คุณสุกฤตาเมื่อสักครู่นี้บอกว่าอยู่ที่ตำบลนาหัวบ่ออำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับบอกว่า4 ปีแล้วฝนตกน้อยมากครับ
ครับผมครับ
บ่อขนาดเนื้อที่1 ไร่ลึก2 เมตรครึ่งไม่มีน้ำเลยครับท่านครับ
อ๋อเป็นสระน้ำใช่ไหมครับครับผมครับ
แกก็อยากจะ ใช่ทีนี้แกก็ด้วยความที่ อยากจะทำโคกหนองนาอยากจะมีน้ำทำการเกษตรนะครับแต่ว่ามันขาดแคลนน้ำจริงๆปีนี้น้ำก็ตกฝนก็ตกเยอะเนาะทางอีสานเนาะท่านนะแต่ว่าทางอุดรบ้านท่านก็ไม่ค่อยตกเหมือนกันนะปีนี้นะใช่ไหมน้ำน้อยเหมือนกันนะใช่ไหมท่าน
ครับผมครับ ครับผมครับน้ำน้อยเหมือนกันครับท่านครับครับ
มาตกอยู่ทางชีอีสานตอนกลางล่างลงไปเนี่ยเยอะ ทีนี้แกก็อยากได้ผมก็เลยแนะนำว่า
ครับผมครับ
เจาะบาดาลไหม เขาบอกว่าได้เหรอได้สินะระเบียบเป็นยังไงเดี๋ยวผมเชิญท่าน พบกับคุณสุกฤตาอีกครั้งหนึ่งคุณสุกฤตา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันเรียกชื่อเธอยากมากเลยขอชื่อเล่นเธอหน่อยเธอชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ครับสวัสดีครับผมครับ
เรียกน้องแอนดีกว่าค่ะ
แอนโอเคแอนนะโอเค นะครับ ท่านบอกครับถ้าชาวบ้านเขาอยากได้น้ำเนี่ยน้ำบาดาลถูกไหมครับท่านครับที่ท่านดูแลอยู่
ครับผมครับครับผมครับ
มันจะต้องไปตรวจสอบอะไรยังไงว่าตรงนั้นมีน้ำใต้ดินไหมแล้วมีวิธีการยังไงครับเชิญครับท่านครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับคือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็มีจัดทำโครงการนะครับ คือมีโครงการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรนะครับก็จะแบ่งเป็นสี่รูปแบบนะครับก็จะเป็นน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรขนาดพื้นที่60ไร่นะครับก็วิธีการก็คือจะเจาะบ่อบาดาล1บ่อขนาด6นิ้วนะครับความลึกก็แล้วแต่พื้นที่นะครับเสร็จแล้วก็จะติดตั้งปั๊มเครื่องสูบแล้วก็โซลาร์เซลล์แล้วก็พร้อมก่อสร้างหอถังเนี่ย
ครับ ครับ
ขนาด 20 คิวนะครับ20นะแล้วก็มีท่อเมนกระจายน้ำประมาณ1กิโลนะครับทีนี้เงื่อนไขเนี่ยเกษตรกรจะต้องรวมตัวกันอย่างน้อยเนี่ย8รายขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็เสร็จแล้วเราจะมีแบบฟอร์มคำขออยู่เสร็จแล้วก็ไปทำเรื่องไปที่อบตนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบตนะครับ ก็ให้ขอความเห็นชอบเพราะเวลาหลังจากเราดำเนินการแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งมอบไปเทศบาลหรืออบตเป็นผู้รับมอบเสร็จแล้วก็มอบการบริหารจัดการให้กลุ่มเกษตรนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นขนาด60ไร่อันนี้งบประมาณก็โดยทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปดำเนินการทั้งหมดแต่ในนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนจะดำเนินการเนี่ยเราก็จะมีนักวิชาการนะครับไปตรวจสอบว่าตรงนั้นมีศักยภาพน้ำบาดาลไหมอะไรไหมนะครับ ถ้า
อืม
ดูแล้วมีศักยภาพน้ำบาดาลประชาชนเดือดร้อนมีแผนการปลูกพืชปลูกอะไรเราก็บรรจุเข้าแผนแล้วก็ส่งเข้าไปที่กรมกรมก็จะรวบรวมไปที่สำนักงบเพื่อขอรับจัดสรรงบประมาณคือการจัดสรรงบประมาณก็จะมีตั้งแต่งบปกติประจำปีงบกลางงบเงินกู้อะไรก็แล้วแต่หลายช่องทางครับผมอันนี้เป็นรูปแบบแรกนะครับอันนี้ผมอธิบายขั้นตอนรวมไปเลย
อืมครับ ใช้งบเท่าไหร่ท่านหนึ่ง อันนี้ใช้งบเท่าไหร่ครับ
ตัว นี้งบประมาณล้านกว่าบาทครับประมาณ1.8 ล้านครับเบ็ดเสร็จหมดเลยครับ ทั้งระบบเลยครับผม
โอ้ก็ไม่มากนะอ่ารูปแบบ
ครับ
60 ไร่
ที่สองครับท่านครับ
ครับผมแล้วก็ครับแล้วก็รูปแบบที่สองครับรูปแบบที่สองก็ จะเป็นเกษตร120ไร่120 ไร่นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาเงื่อนไขก็เหมือนเดิมฮะก็เกษตรกร10รายขึ้นไปแบบนี้รวมกลุ่มเหมือนกันฮะแต่พื้นที่เนี่ยจะต้องติดต่อกัน120ไร่ขึ้นไป
ครับ
อันนี้ก็จะเจาะบ่อบาดาล2บ่อโซลาร์เซลล์2ชุด
อืม
แล้วก็หอถังเนี่ยจะเป็น40คิวและใหญ่ขึ้นไป ท่อเมนก็ประมาณ2กิโลครับอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นไปครับผม
ครับ
ก็หลักเกณฑ์ก็เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมคือทำเรื่องเกษตรกรรวมกลุ่มกัน10รายขึ้นไปแล้วก็ไปผ่านท้องถิ่นอบทไม่ว่าจะเป็นอบตหรือเทศบาลแล้วก็รวบรวมคำขอมาที่สำนักสำนักก็ตรวจสอบว่า ตรงนี้ประชาชนเดือดร้อนจริงไหมมีแผนการปลูกพืชจริงไหมเสร็จแล้วก็ ศักยภาพน้ำบาดาลตรงนั้น ได้ไหมปริมาณพอไหมว่าพอทำเกษตรไหมอะไรเงี้ยครับมีน้ำเค็มน้ำอะไรไหมถ้าสมมติธรณีวิทยาทางวิชาการตรวจสอบแล้วมีแหล่งน้ำพร้อมก็ ส่งแผนไปที่กรมกรมก็ ไปส่งต่อไปขอรับจัดสรรงบประมาณนะครับ
ครับ
ส่วนรูปแบบที่ 3ก็เป็น300ไร่อันนี้ใหญ่ขึ้นไปอีกก็เจาะบ่อบาดาล3บ่อโซลาร์เซลล์3ชุดเครื่องสูบน้ำ3ชุดนะครับแทงนี่จะเป็น120คิวแล้ว
สามครับท่านครับ
ท่อเมนก็จะเป็น2กิโลกว่าเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นท่อ6นิ้ว4นิ้วลดหลั่นไป
อืม ครับ
พื้นที่ก็เกษตรกรติดต่อกัน300ไร่อันนี้ก็เกณฑ์เดียวกันเหมือนกันแต่เพียงแต่พื้นที่เพิ่มขึ้นจำนวนบ่อจำนวนแท้งน้ำท่อเมนเพิ่มขึ้น
ครับ
และ อันที่4ก็คือ500ไร่อันนี้ก็จะเจาะบ่อบาดาล6บ่อนะครับแท้งก็เป็น120คิว2แท้งท่อเมนก็3กิโล 3.2 กิโล นะครับเดินให้กลุ่มเกษตรอันนี้ก็15รายขึ้นไป มันจะมีเงื่อนไขอยู่ครับแบบฟอร์มคำขอก็มีฮะ
อืม
เข้าไปในที่
อืม
DGR ก็ได้ครับคือเว็บไซต์ของกรมนะครับจะมีคำขอครับ ส่งแล้วก็ไปโหลดแบบฟอร์มออกมาแล้วก็ส่งประจำสำนักเขตเราจะมีสำนักงานเขตอยู่12เขตนะครับทั่วประเทศนะครับ อย่างของ คุณแอนเนี่ยเนาะอ
ครับ
ค่ะ
ยู่พันนาครับผมแต่อันนี้ก็ขึ้นกับเขตอุดรเขต10อุดรนะครับ
ครับ
อีสานจะมี4เขตจะมีโคราชเขต5นะครับมีขอนแก่นเขต4มีอุบลเขต11ซึ่งแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีพื้นที่ดูแลประมาณ 5-6 จังหวัดครับท่านอันนี้เป็นเรื่องน้ำเกษตร
ครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำอุปโภคบริโภคปัจจุบันเราเหลืออยู่โครงการคือเขาเรียกน้ำชุมชนเพื่อความมั่นคงสำหรับชุมชนนะครับ คือกิจกรรมก็คือจะเจาะบ่อ2บ่ออันนี้มอบให้อบต.เทศบาลคือเป็นสต็อกน้ำเป็นเพื่อความมั่นคงของตำบลนั้น
ครับ
คือกิจกรรมเจาะบ่อบาดาล2บ่อมีแท้งสูงเก็บน้ำขนาด65คิว แล้วก็มีระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มแบบ reverse osmosis คือ500ลิตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งประชาชนก็สามารถมารับน้ำดื่มได้ฟรีแต่ตัวนี้มีเงื่อนไข ท้องถิ่นจะต้องมีไฟฟ้าพร้อม แล้วก็ต้องพร้อมให้บริการประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับมารับน้ำ นะครับ
อืม
แต่ท้องถิ่นต้องเป็นคนดูแลอันนี้ประชาชนไม่ได้ขอคือท้องถิ่นต้องเป็นคนขอแล้วก็เป็นคนดูแลบริหารจัดการ
ท้องถิ่น
บำรุงรักษาแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นกับค่าไฟค่าอะไร ถ้าเกิดมี การขาดแคลนในตำบลประชาชนก็สามารถมารับน้ำได้เรามีงวงช้างก็มารับน้ำไปใช้ได้นะครับตัวน้ำใช้ตัวน้ำดื่มก็มารับได้เราจะมีการปรับปรุงน้ำดื่มไว้ตัวนี้เป็นน้ำชุมชน แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ไม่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 
ครับ
ครับเชิญครับเชิญครับท่านครับเชิญ
เป็นน้ำหมู่ครับผมครับ และอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการส่งน้ำเป็นระบบน้ำบาดาลระยะไกล อันนี้ก็จะคล้ายๆกับน้ำชุมชนก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่น อย่างตำบลหนึ่งเนี่ยมี15หมู่บ้าน10หมู่บ้านเนี่ยอยู่ในน้ำเค็มหมดเลยแล้วก็จะไปเจาะพื้นที่ที่มีน้ำจืดอีกหมู่หนึ่งนะครับเป็นประปาขนาดใหญ่ทีนี้ใหญ่แค่ไหนมันก็จะใหญ่ขึ้นกับจำนวนประชากร
อืม ครับ
สมมุติว่าขาดแคลน 5,000 คนเราก็จะทำแท้ง ขนาด300คิวอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งลงไปเป็นท่อเมนมาลงไปหลายๆกิโลครับอันนี้จะเป็นขนาดใหญ่
ครับ
อืม
แต่ต้องไปสำรวจขั้นรายละเอียดแล้ว
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นท้องถิ่นก็ต้องรับมอบโครงการและพร้อมบริหารจัดการหลังจากรับมอบครับผมครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือทั้งน้ำดื่มน้ำใช้แล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรใช่ไหมครับท่านครับ
ภาพรวมเร็วๆครับคร่าวๆครับในทั้งน้ำกินน้ำใช้ครับผม
อ่า
อย่างของคุณแอนถ้าขาดแคลนก็รวบรวมคำขอแล้วก็ส่งมาถ้าเราให้นักวิชาการตรวจสอบแล้วข้อมูลครบถ้วนตามหลักเกณฑ์เราก็เข้าบรรจุเข้าแผนได้งบประมาณแล้วก็ไปดำเนินการกับท่านครับครับ
คือเริ่มต้นจากการที่
อืม
ครับ
โหลดแบบฟอร์มจากเว็บไซต์ของกรมก่อนนะท่านนะ
ใช่ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็มาให้เจ้าเอ๊ะ
อั นนี้คือรอรับจัดสรรงบประมาณจากทางราชการนะครับ อย่างที่สองถ้าคุณแอนมีงบประมาณจะดำเนินงานขุดเจาะบ่อบาดาลเองก็ ทำเอาหลักฐานเอกสารที่ดินเนี่ยไปยื่นคำขอที่ทสจ.จังหวัด อันนั้นคือไปจ้างขุดเจาะเองก็ดำเนินการได้แต่ต้องไปขออนุญาตเจาะขออนุญาตใช้ที่คสจ.จังหวัดอันนี้พูดถึงกรณีที่
ครับ จะทำเอง
ประชาชนทั่วไป มีงบประมาณนะครับคือเป็นบ่อส่วนตัวเราแต่ต้องไปขออนุญาตเจาะเพราะว่า
อืม
ไอ้ตัวน้ำบาดาลเนี่ยมันเรามีกฎหมายเป็นพรบน้ำบาดาลเพราะน้ำบาดาลเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติเป็นทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่มีการมีพรบควบคุมอยู่นะครับ
อยู่ๆจะไปเจาะขึ้นมาโดดใช้เองไม่ได้
ต้องเจาะหรืออะไรก็ต้องใช่ครับ
ต้องขออนุญาตก่อน
ครับเสียค่าธรรมเนียม510 บาทค่าใช้510บาทถ้าเราใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคหรือเกษตรเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก็บค่าน้ำอะไรแต่ถ้าเราไปประกอบกิจการน้ำบาดาลเช่นไป
อืม
ก่อสร้างบ้านพักทำโรงงานอะไรเขาก็จะติดมาเก็บค่าน้ำครับผมเพื่อเข้าไป
อืม
คืนให้ท้องถิ่นเข้าไปกองทุนอะไรอย่างเงี้ยครับคืนให้แผ่นดินครับท่านครับ
ค่ะ
อันนี้เขาจะมาเจาะให้รับจ้างเจาะให้ด้วยไหมหรือเราไปแค่ขออนุญาตแล้วก็ไปหาคนมาขุดเองหรือยังไงครับ
เราต้องหาเองฮะเราต้องหาเองครับ
หาเองอ๋อครับ
เรา ต้องไปหาผู้รับจ้างเองแต่ต้องไปขออนุญาตเจาะให้ถูกต้องครับผมครับ
ครับงั้นกลับมาที่คุณแอน
ครับ
ค่ะ
นะเราก็ต้องอยากได้น้ำเพื่อการเกษตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เริ่มต้นก็เข้าไปเว็บไซต์ของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโหลดแบบฟอร์มมาทีนี้พอได้แบบฟอร์มมาเนี่ยถ้าอย่างท่านผอ.บอกว่า อย่างน้อย8รายขึ้นไปเนี่ยนะครับอย่างน้อย 8รายถูกไหม8รายเอา9 รายแล้วกันนะ
ครับ เราดูว่าสมาชิกเรากี่รายกี่ไร่ก่อนนะเข้าเกณฑ์กี่ไร่จะได้จัดเข้ารูปแบบไหนครับผมครับ
ให้เข้ารูปแบบก็คือตัวไร่เนี่ยเป็นตัวตั้งไว้ก่อนว่าอย่างน้อย60ไร่ในรูปแบบที่1ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ 120ไร่300ไร่500ไร่ทีนี้มันก็จะมีหลักเกณฑ์ว่า60ไร่เนี่ยกี่ไร่8ไร่ขึ้นไป
อืม จะ
ไอ้ 120ไร่15ไร่ขึ้นไปไอ้ตัว300ไร่15ไร่ขึ้นไป500ไร่15ไร่ขึ้นไปแต่แล้วก็พื้นที่ครับผมครับ
ครับ ครับ
อืม
พอเขากรอกแบบฟอร์มนี้เสร็จปั๊บเขารวบรวมรายชื่อทั้งหมดแล้วไปส่งที่อบตอย่างนั้นแหละครับหรือเทศบาล
ครับผม อบต.เขาจะเซ็นผ่านว่าเห็นชอบเห็นชอบเหมาะสมอะไรเงี้ยเหมือนตรวจสอบก็คือเป็นตัวรับรองว่าถ้าโครงการได้มาเนี่ยอบต.ก็ต้องรับมอบโครงการ
อืม จะดูแลต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
เรา แล้วชาวบ้านก็ไปเดินต่อไปไหนครับทีนี้ไปไหนส่งไปไหนครับ
ครับ ครับ อันไหนฮะ
จะส่งหนังสือต่อไปไหนให้อบตหรือเทศบาลเป็นคนส่งเองหรือว่าผู้
เทศบาลก็ทำใบป่าหน้าส่งมาที่เขตครับผมครับมาที่เขตเลย
อ๋อค่ะ
เขาจะเป็นคนส่งเองใช่ไหมท่านเขาส่งเองใช่ไหมไม่ใช่ว่าชาวบ้านไปส่ง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับให้ ใช่ครับให้ใช่ครับก็จะเป็นหนังสือเลขออกจากอบต.ไปผมมาผมก็จะลงรับว่า อบต.นี้ส่งมากี่แห่งกี่แห่งผมก็จะได้จัดลำดับไว้ครับว่าใครขอก่อนขอหลังพิจารณาครับผมครับ
อืม ครับน้องแอนครับ
ค่ะ
มีข้อสงสัยอะไรไหมเพิ่มเติม
รายละเอียดเรื่องน้ำดื่มน้ำใช้นะคะ
ทำได้ เดี๋ยวเอาเตละน้ำเนี่ยที่จะขอน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยเข้าใจกระบวนการแล้วหรือยัง
น้ำก็จะเข้าใจเนาะ
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ครับผม
เข้าใจนะรวมกันนะจะเอาเนี้ยถ้าได้60ไร่แล้วก็โอเคละกี่ไร่ไม่ว่าแล้วแต่60ไร่ยืนไว้ตรงนี้ก่อนเข้าแผนนี้เลย
เข้าใจ ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็โหลดแบบฟอร์มจากกรมนะแล้วเสร็จแล้วก็กรอกแล้วก็ไปยื่นกับอบตเทศบาลเทศบาลรับรองทำหนังสือปะหน้า
ครับพันนาขอมาเยอะครับไปที่พันนาก็น่าจะมีแบบฟอร์มอยู่ครับ ตำบลพันนาผมเห็นคำขอมาเยอะเหมือนกันครับผม
อืม
อ๋
ก็ไปทำอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
อ
ครับผมครับ
ครับ
ค่ะ
ไปประสานทางท่านปลัดก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่าตำบลพันนาเนี่ยเราไปเจาะเยอะแต่กระทั่งน้ำดีครับครับ
หรือถ้าชาวบ้านเขา ถ้าชาวบ้านเขาไม่แน่ใจยังไงจะปรึกษาโทรไปปรึกษาติดต่อเบอร์อะไรได้ไหมครับท่านวินิตครับ
ครับ เบอร์นี้ก็ได้ครับผมครับครับเบอร์นี้ก็ได้ถ้าผมไม่สะดวกเดี๋ยวผมก็จะให้เบอร์คนติดต่อไปทีครับครับเบอร์ผมก็ได้ครับยินดีครับครับผมครับ
โอ้ดีครับดีครับท่าน ได้ครับได้ครับ
ครับได้ครับ
น้องแอน
ค่ะ
ทั้งสองเรื่องแหละถ้าที่ท่านผอ.ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้น้ำเพื่อการเกษตรนะก็ทำตาม
ครับ
ค่ะ
กระบวนการขั้นตอนที่ท่านว่าสองน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคอันนี้ให้เทศบาลเป็นคนขอเพราะโดยอยู่ในเขตเทศบาล
ค่ะ อ๋อใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับหนูใช่ค่ะเข้าใจ
นะ
ครับ
ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเทศบาลจะดูกระตือรือร้นดูแลพี่น้องประชาชนแค่ไหนถ้าเขากระตือรือร้นชาวบ้านไม่มีน้ำประปาใช้เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ ครับ
แล้วก็โครงการของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยเขามีนโยบายตรงนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าทำไปตามกระบวนการและขั้นตอนพาเข้าแผนอนุมัตินะครับได้งบประมาณมาก็จะไปดำเนินการต่อให้ได้เลย
ครับ
ได้ค่ะ
โอเคไหมโอเคไหม
ได้โอเคค่ะ
รีบทำเรื่องส่งไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ไปได้ถูกแล้วนะ
อืม
ได้ค่ะ
มีความหวังไหม
ขอบพระคุณนะ คะคุณอาค่ะ
เดี๋ยวถามท่านวินิตครับถ้าว่าทันทีที่อบต.เทศบาลทำเรื่องไปหาท่านท่านก็ต้องส่งผู้เชี่ยวชาญมาสำรวจก่อนใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ เราจะมีคนรับผิดชอบโครงการลงไปสำรวจตรวจสอบครับไม่ว่าจะเป็นสำรวจตรวจสอบความพร้อมของพื้นที่แล้วก็จะมีส่วนวิชาการก็ตรวจสอบเรื่องศักยภาพแหล่งน้ำบาดาลครับพวกเรามีข้อมูลอยู่แล้วครับท่านครับครับ
อืม
ทีนี้ถามว่าพอกระบวนการทุกอย่างมันครบจบเนี่ย มันใช้เวลานานเท่าไหร่ครับถึงจะได้มาขุดเจาะจริงๆนะครับ
จริงๆคือถ้าเร็วสุดนะก็ต้อง1 ปีงบประมาณเพราะว่าเราจะรวบรวมคำขอเพราะเวลาเราของงบประมาณนะงบประมาณมันจะมาเป็นรอบปีครับท่าน
ปีนี้ทันไหมท่านปีนี้ทันไหมนี่เพราะว่าครม.
<laughs> เพราะราชการก็จะมีส่วนครับ ปีนี้ของ
เพิ่งอนุมัติกรอบงบประมาณ
65 นี่งบประมาณออกมาหมดแล้วครับ66 ก็กำลังทำแผนแล้วครับผมครับ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้
เพราะฉะนั้น
กำลังครับ
ทันไหมทันไหมทันไหมตอนนี้เพราะครม.อนุมัติ
ทัน66 ไหมคะ
66 66 66 นี่จะยื่นส่งแผนวันที่กลางเดือนมกรานี่ครับท่านครับ
1.3.1
โอ้
ไม่น่าทันแล้วนะหรือทันหรือทัน
กรอบ 16 มกราครับท่าน65 เรียบร้อยไปแล้ว
แอน
<laughs> ครับผมครับ
65 ตอนนี้เขาเพราะว่าค
ครับผม
66 ยัง
รม.
ครับ
เขาอนุมัติงบประมาณ
จะไม่ทันเลยอ่ะ
ตอนนี้คำขออยู่ที่เขตแต่ละเขตแต่ผมว่าเป็นพันๆคำขอครับท่าน
3.185 ล้านล้านแล้ว
โอ้โห
<laughs>
อย่างนี้คุณแอนจะต้องรอไปอีกสัก
ก็นั่นไปแต่เราก็จัดเรียง
อื
ครับ
ค่ะ
ม
มันมีหนทางในการบรรเทา
แต่เราจัดเรียงฮะเพราะว่าพันคำขอเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าเราก็มาตัดออกหนึ่งศักยภาพไม่มีสองบางทีเราไปดูแล้วพื้นที่ไม่มีความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันหลายเรื่องฮะ
ค่ะ อืม
บางทีอบต.
อืมอืม
ก็ ไม่พร้อมรับโครงการอะไรอย่างเงี้ยครับมีหลายเรื่องครับท่านครับ
โอเค
โอเคนะครับพอดีผมมีภารกิจนิดนึงทาง <laughs> พอดีจะชี้แจงโครงการนะครับ
ได้ครับได้ท่านได้ครับน้องแอนนะพอรู้แล้วนะน้องแอนนะเริ่มต้นตามนี้
นะครับผม
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเราติมน้องแอนอย่าเพิ่งวางสายเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรศัพท์ท่านผอ.กับน้องแอนไว้ด้วยนะครับเผื่อจะได้ปรึกษานะ
ครับ ครับผม ครับ
ขอบพระคุณท่านผอ.วินิตนะครับสวัสดี
ค่ะ
ครับครับงั้นผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตวางสายนะครับขอบคุณท่านครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม ต้องรออีกสัก2 ปีไหมคะพี่ถนอม65ไม่ทัน66ก็ไม่น่าจะทันละ
แอนไปแล้วยัง
ยังค่ะ
คุณแอนคะ
โอเค คืออย่างนี้ครับน้องแอนครับ แน่นอนนะกระบวนการใดๆก็ตามเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการนะยื่นคำขอนะครับทุกอย่างครบถ้วนถูกต้องก็อนุมัติคำขอแล้วก็เข้าบรรจุเข้าไปในแผน
ค่ะ ค่ะ
พอเข้าแผนแล้วก็ไปตั้งงบประมาณซึ่งก็ต้องอาศัยปีงบประมาณแต่ละปีปีนี้ปี65เนี่ยคณะรัฐมนตรีเขาอนุมัติกรอบงบประมาณไว้
ค่ะ
3.185 ล้านล้านบาท นะครับก็ตั้งไว้แล้ว ผ่านมติครม.แล้วปี66ไม่น่าทันแล้วล่ะ
ค่ะ
อือหือ
แต่รีบทำเถอะนะทำ
อย่างน้อยสักปีไม่ต้องถึงเราแหละ
อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องสู้ต่อไปถ้าไม่ขอไม่มีโอกาสได้เลย
ใช่ค่ะ
นะแอนนะ
ใช่ใช่ค่ะหนูต้องทำให้ลูกค่ะ
อืม
อ่าดีค่ะคิดไปซะอย่างนั้นดีกว่า
โอเคนะสู้ๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางสายเดี๋ยวพี่เขาจะเอาเบอร์โทรศัพท์ผอ.วินิตให้กับแอนเพิ่มเติมด้วยเผื่อจะได้ปรึกษาเพิ่มเติมนะ
หลังไมค์นะคะคุณแอน
ได้ ได้ค่ะได้
ได้ครับครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
ครับ